คุณบีขา
ค่ะสวัสดี
คุณบีอายุเท่าไหร่
ค่ะอายุ23ค่ะ
ไปเกิดอะไรมา
ก็คือหนูอะค่ะเป็นคนชอบไปคอนเสิร์ตค่ะพี่ก็ไปคนเดียวก็ไปได้ไงค่ะ
อือฮึ
แล้วทีเนี้ยมีคอนเสิร์ตหนึ่งที่ผ่านมาค่ะเพื่อนไปด้วยไม่ได้แล้วเราก็จะแชร์แบบพวก
ครับ
line up ศิลปินใน Facebook เนี่ยค่ะแล้วมีรุ่นพี่ที่รู้จักกันเขาก็ถามว่าอ้าวเราไปด้วยเหรอเราก็เลยคุยกันว่าหนูยังไม่รู้จะยังไงเลยพี่เพราะว่าเพื่อนอะอยู่ๆก็แบบมีงานด่วนไปไม่ได้ด้วยแล้วไงค่ะ
อืม
พี่เขาก็เลยบอกว่างั้นไปด้วยกันไหมไปกับกลุ่มเพื่อนพี่เขาเงี้ยค่ะไปค้างบ้านเพื่อนเขา
อืม
ซึ่งเราก็รู้จักกับพี่คนนี้มาเป็นแบบ10 ปีแล้วค่ะ
อือหือ
เราก็ไปกับพี่เขาก็ได้ก็เราก็เคยเจอกันบ้างตามคอนเสิร์ตในช่วงแบบปีที่ผ่านมาเงี้ยค่ะตัวคอนเสิร์ตอะค่ะมันเลิกค่อนข้างดึกเราก็กลับมานอนที่บ้านเพื่อนพี่เขาค่ะด้วยความว่าไปนอนกันหลายคนก็เลยแบบนอนรวมกันในห้องเดียวค่ะพี่
อือฮึ อืม อืม
แล้วคนที่เรารู้จักก็มีแค่พี่เขาคนเดียว
อืม
ที่เหลือก็คือเป็นเพื่อนเขาหมดเลยแล้วก็คือนอนพักกับพี่เขาแต่คือไม่ได้นอนติดกันขนาดนั้นนะคะแล้วพอทีนี้พอแบบทุกคนนอนกันหมดเราก็หลับไปอะค่ะอยู่ๆก็รู้สึกว่ามีแบบมีอะไรมาเกาะแกะเราแบบตอนนั้นเราแบบสะลึมสะลือแล้วเพราะเราหลับไปแล้วค่ะเรารู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
มีคนมาจับนมเราเข้ามาในเสื้อเลยค่ะพี่เข้ามาใต้ผ้าเลยแล้วเราก็แบบสะลึมสะลือเราก็ได้ยินเสียงพี่เขาพูดว่าแบบพี่ขออะไรได้ไหมแล้วเขาเอามือล้วงเข้ามาในกางเกงนอนหนูอะค่ะแล้วตอนนั้นแบบเหมือนเราได้สติปุ๊บเราทำเป็นแบบพลิกตัวคว่ำเลยแบบนอนไปเลยให้มือมันล้วงไม่ได้ค่ะ
อือหือ
อืม
เขาก็นิ่งๆไปเขาก็แบบโอบๆกอดเราเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ค่อยๆขยับไปนอนตรงที่ของเขา
อืม
แล้ว เหมือนมันสะลึมสะลือแล้วเราก็แบบหลับไปเลยอะค่ะพี่มันเราก็คว่ำหลับไปเลยเราพอตื่นมาตอนเช้าค่ะเราแบบมานั่งตั้งสติแล้วเราก็เหมือนจะลุกไปอาบน้ำเราเห็นมาชุดนอนเรากระดุมมันติดไขว้กระดุมไขว้เม็ดกันนะพี่ไม่ใช่ล็อกของมันนะคะ
อ่าฮะ
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบอ้าวเรื่องเมื่อคืนมันจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยแบบเขาทำอะไรเราอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เราต้องนั่งรถกลับกับเขาเพราะว่าเราไปงานในที่ต่างจังหวัดค่ะเราก็มันอึดอัดเราไม่รู้ต้องทำยังไงเราก็เลยแบบจะเรียกมาคุยต่อหน้าก็กลัวตัวเองจะแบบเก็บอารมณ์ไม่อยู่แล้วตรงนั้นไม่มีแต่เพื่อนเขาแล้วไม่ใช่คนของเราเลยเงี้ยค่ะ
อืม แต่เราไม่รู้ว่าใครเป็น
อือหือ
ก็เลย
คนทำป่ะหรือว่ารู้เลย
ไม่ก็คือพี่คนนั้นไง
พี่คนนั้นเลยใช่ไหม
รู้ว่าเป็นพี่คนนั้นนะคะ
ในกลุ่มที่เราไปนอนมีผู้หญิงไหมคะ
แล้ว นี่ค่ะผู้หญิงครึ่งหนึ่งเลย
อ๋อ
ก็คือนอน
อ๋อ
อ๋อ
คาๆกันเลยค่ะ
ครับ
คุณบีพี่ลูกกอล์ฟถามหน่อยนะฮะตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเนื่องจากเราไปคอนเสิร์ตมาอะไรอย่างงี้นู่นนี่นะฮะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มีการดื่มหรืออะไรอย่างงี้ไหมฮะคือสติสัมปชัญญะเราตอนนั้นเป็นยังไงเอ่ย
ตัวหนูไม่ได้ดื่มเลยค่ะเพราะว่ามันเป็น
อืม
feeling แบบคอนเสิร์ตมีหลายเวทีค่ะพี่เราแยกกันดูแล้วด้วยความว่าคนเยอะหนูก็กลัวว่าถ้าหนูจะดื่มแล้วเดี๋ยวหนูจะติดต่อหาพี่เขาไม่เจอหนูก็เลยตัดสินใจไม่ดื่มแล้วพี่เขาเองก็เป็นคนขับรถด้วย
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
โอเค อ่ะ
อ่ะโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อจ๊ะ
แล้วหนูก็เลยมันอึดอัดอะค่ะพี่หนูก็เลยตัดสินใจพิมพ์ข้อความส่งไปหาเขาว่าเรารู้นะว่ามันอะไรมันเกิดขึ้นเมื่อคืนเพราะว่ากระดุมหนูมันไม่ติดเหมือนเดิมแล้ว
อืม
มันไม่โอเคนะที่พี่ทำอย่างนี้มันแบบเราไม่ได้มีความสัมพันธ์อย่างนั้นเราไม่ใช่กิ๊กกันด้วยแล้วพี่เองก็มีแฟนแล้วพี่เขามีแฟนคบหลายปีแล้วด้วยค่ะแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าเขาก็ขอโทษอย่างงู้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนกับว่าเรารู้สึกอึดอัดในใจค่ะว่าแบบขอโทษแล้วยังไงต่อแล้วเราจะยังไงต่อคือมันหนูกลับมาบ้านนะคะหนูกลับมาบ้านแล้วหนูก็นอนแล้วกลางคืนหนูสะดุ้งตื่นเหมือนหลอนไปเองว่ามีคนมาจับหน้าอกอะค่ะแล้วมันนอนไม่ค่อยหลับมา สักพักแล้วอะ
แล้ววันนี้อยากจะปรึกษา ถาหรือถามพวกพี่สามคนว่าอะไรครับ
เราจะขจัดความรู้สึกนี้ออกไปยังไงดีอะคะเพราะว่านึกถึงแล้วมันแบบปั่นป่วนไปหมดเลยแต่ว่าคือเราเองก็คงไม่ได้มีโอกาสได้เจอพี่เขาบ่อยๆแล้วค่ะถ้าไม่ใช่ตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนานยังนะ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
อืม
ระหว่างนั่งรถกลับมาด้วยกันก็นั่งเงียบไม่คุยกัน
ก็พยายามไม่เงียบจนคนในรถอึดอัดอะค่ะก็มีคุยกันบ้างแต่หนูนั่งหน้าแล้วหนูไม่มองหน้าเขาอะค่ะ
น้องบีเคยรู้จัก ไอ้คำภาษาอังกฤษที่บอกว่ามันคือ PTSD ไหมพี่เคยได้ยินไหม
ไม่เคยเลย
PTSD เนี่ยมันคือ post เราเดี๋ยวอ่านเป็นภาษาอังกฤษให้แล้วกันนะ post traumatic stress disorder
คือ
คือเนื่องจากว่าเราเนี่ยเราเคยเหมือนแบบดูเหมือนเป็นซีรีส์ของฝรั่งอะ
อืม
แล้วมันมีตัวละครหนึ่งเนี่ยเขาโดนล่วงละเมิด
อือหือ
อืม
คราวนี้เป็นตัวละครหญิง พอเขาโดนล่วงละเมิดเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นนะเขาเป็นอาการนี้ ก็คือว่ามันจะมี
อือหือ
anxiety อะแล้วมันจะมีภาพบางที
อืม
flashback กลับมาเกิดเป็นฝันร้ายเกิดอะไรอย่างนี้นู่นนี่ ดังนั้นอันเนี้ยจริงๆแล้วแอบอยากให้น้องบีอะค่ะถ้าเป็นไปได้ต้องคุยกับหมอเพราะว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยว่ามันอาจจะเป็น PTSD อยู่หรือเปล่านึกออกไหม
อืมอืมอืมครับ
ค่ะเพราะว่าอย่างตัวหนูถ้าพูดถึงก็คือมันไม่ใช่ว่าเราไม่เคยมีการสัมผัสกับเพศตรงข้ามมาก่อนแต่ว่ามันเป็นการกระทำที่มันไม่
อืม
consent นะคะพี่
อืมอืม
มันไม่ได้มีการยินยอมอะค่ะ
อืม
โอเคมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกไหมหลังจากที่ผ่านมาเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะจนถึงวันนี้
มีการคุยกันแล้วค่ะพี่เขาก็ขอโทษมาแต่คือมันเราแค่รู้สึกว่าความรู้สึกมัน แล้วไงต่อค่ะ
อืมอืม
ก็เลย
อืม
อืม
ก็คือที่จะถามว่าวันนี้จะขจัดความรู้สึกอย่างนั้นยังไง
ใช่ค่ะ
อืมถามใครคะ
ถามพี่ต้นหอมก่อนก็ได้ค่ะ
เออสถานการณ์แบบนี้เรียกว่ารักหลับค่ะแล้วก็ ในวัยพี่ก็เคยเจอตอนเป็นวัยรุ่นถีบก็มีถีบเลยก็เคยทำตอนแบบไม่ถีบก็มีที่แบบทำอะไรไม่ถูกก็มีตอนสมัยเด็กๆอะไรเงี้ย
อืม อืมฮึอืม
เราอาจจะพาตัวเราไปอยู่ในที่อโคจรด้วยค่ะหมายถึงว่าคือผู้ชายวัยนี้มันก็เป็นเรื่องยากที่จะไว้ใจได้เนาะแต่ว่าโอเคมันผ่านไปแล้วมันไม่ลืมค่ะภาพจำเนี้ยมันจะติดอยู่กับเราแต่ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเราก็คือประสบการณ์หนึ่งที่กูเคยไปดีแค่ไหนแล้วที่ไม่เสียตัวยังมีข้อดีนะวันนี้รอดมาได้แล้วก็ กับอีพี่คนนั้นเนี่ยไม่เจอเลยก็ได้ค่ะคือเป็นคนที่เราก็ไม่สามารถที่จะไว้ใจได้ไม่มีความจำเป็นต้องเจอเพื่อเยียวยารักษาความรู้สึกเราด้วยความรู้สึกเนี้ยมันจะวนเวียนอยู่สักพักนึงแหละเพราะอันนี้มันคือมันเพิ่งสดๆเลยเราจะรู้สึกว่าเราถูกคุกคามในสิ่งที่เราไม่เต็มใจมันจะมีความรู้สึกภาวะอึดอัดค่ะแต่พอวันเวลาผ่านไปถ้าความรู้สึกนี้ยังคงทำร้ายหรือรบกวนในชีวิตประจำวันเราอันนี้ต้องปรึกษาหมอแต่ในเคสของพี่เนี่ยพี่สตรองพอมันจะติดอยู่กับเราสักพักหนึ่งแต่มันไม่มีสิทธิ์จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตแต่ถามว่าภาพในวันนั้นน่ะมันจะลืมไหมมันไม่ลืมหรอกเพราะมันเป็นภาพที่ชัดเจนในความรู้สึกมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ค่อนข้างยากจะลืมแต่ช่างมันค่ะมันผ่านไปแล้วเรายังคงใช้ชีวิตเดินหน้าต่อไปมึงจะอยู่ในหัวสมองกูจะเห็นภาพมึงช่างมึงแต่มึงทำร้ายกูไม่ได้หรอกไม่ต้องเจอพี่เขาเราใช้ชีวิตของเราแล้วก็หาอะไรที่เรารู้สึกทำแล้วเราแฮปปี้ เพื่อให้เราลืมเรื่องนั้นได้เร็วขึ้นคิดซะว่าโชคดีแค่ไหนที่เราโดนแค่นี้แล้วก็ครั้งหน้าต้องมีเพื่อนไปด้วยค่ะอย่างน้อยเราก็ได้บทเรียนแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่ะไปที่ใครต่อดีคะ
ขอบคุณพี่ต้นหอมค่ะ
ค่ะ
พี่ลูกกอล์ฟค่ะ
พี่ลูกกอล์ฟค่ะ
พี่ลูกกอล์ฟ
บีขอกอดหนึ่งทีไม่รู้จักกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอกอดแรงๆหนึ่งทีได้ไหมจินตนาการว่าพี่กอดหนูเลยหนูไม่ผิดเลยโอเคเราต้องรณรงค์แหละว่าทุกคนต้องระวังตัวแบบอันนี้มันก็เพราะเราอยู่ในประเทศนี้ซึ่งมันก็พูดยากเพราะบางทีเนี่ยแทนที่เราจะไปบอกให้คนหยุดทำร้าย
อืม
เราดันมาบอกเหยื่อให้ป้องกันตัวเอง
อืม
ดังนั้นเรารณรงค์ทั้งสองฝ่ายละกันเราว่าทุกเพศไม่ควรถ้าเป็นแฟนรายการเราเราย้ำกับประเด็นนี้มาหลายครั้งแล้วเพศไหนก็ตามไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำแบบนี้กับใครเลยผู้หญิงไปทำกับผู้ชายก็ไม่ได้เพศ LGBTQ+ ไปทำก็ไม่ได้
อืม
ไม่โอเคดังนั้นวันนี้ขอแล้วกันว่าให้เคสนี้เป็นอีกหนึ่งเคสอุทาหรณ์อย่างที่บีอยากให้มันเป็นจริงๆ คราวนี้เนี่ย พี่จะใช้สิ่งที่พี่เจอมาจากที่หาข้อมูลให้กับบี ซึ่งพี่ไม่ใช่หมอนะบีแต่พี่รู้สึกว่าสิ่งที่บีเป็นอยู่อ่ะ พี่คิดว่ามันคือ PTSD จริงๆขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะบีถ้าเป็นไปได้มันไม่หายปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโอเคไหม
ได้ค่ะพี่
แต่วันนี้ลองฟังสิ่งที่พี่ลูกกอล์ฟหามาให้บีก่อนว่า PTSD เนี่ยมันคืออะไร PTSD เนี่ยคุณผู้ฟังมันคือ post traumatic stress disorder ซึ่งขอแปลจากภาษาอังกฤษมาเลยนะพี่เผือกพี่หอมนะใจความสำคัญมันอยู่อย่างนี้มันอาจจะเป็นสภาวะทางจิตที่อาจจะถูกกระตุ้นจากเหตุการณ์ที่มันรุนแรงมากๆหรือการไปประสบหรือแม้กระทั่งไปเห็นมันโอเคไหม อาการนะคะบีมันอาจจะแตกต่างกันอาจจะมีทั้งการเห็น flashback มีฝันร้ายอาจจะมีความแบบมี anxiety คือมีความวิตกกังวลแล้วบางครั้งก็มีความคิดที่ควบคุมไม่ได้ด้วยซ้ำความน่าสนใจคืออะไร PTSD เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่ประสบนะคะกับเหตุการณ์อาจจะไม่ใช่แค่การข่มขืนนะบีนะหรือการถูกล่วงละเมิดนะ บางคนเขาประสบกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ เคยเห็นหนังแล้วที่อยู่ดีๆแบบว่าสึนามิมา แล้วก็ครอบครัวเขาเสียชีวิตใช่ไหมอ่ะอันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ หรืออุบัติเหตุร้ายแรงพี่บอกพี่หอม
อืม
หรือบางคนถูกขู่ฆ่า หรือแม้กระทั่งเนี่ยโดน sexual harassment ก็จะมีเฉดนะคะของ PTSD ที่แตกต่างกันไป ตามเนื้อความที่พี่หาให้บี อันนี้ท่อนนี้บีฟังนะคะ พี่ไปนั่งแทนบีไม่ได้เพราะมันไม่ได้ประสบกับพี่ พี่เชื่อว่าถ้ามันเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆกับพี่ พี่ก็อาจจะ ควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกันนึกออกไหมคะน้องบี
ค่ะ
ท่อนนี้สำหรับบีค่ะเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะผ่านมันไปได้ แต่อาจจะ มีปัญหาค่ะมีความยากลำบากในการปรับตัวแล้วก็รับมือกับมัน แต่ถ้าเรามีการดูแลตัวเองก็มักจะดีขึ้น
อืม
อันนี้ชัดนะคะบีเขาขีดเอาไว้ตรงนี้ว่า ถ้าอาการมันแย่ลงและเป็นหลายเดือนหรือแม้กระทั่งเป็นปี
อืม
และมันเข้ามาส่งผลต่อชีวิตประจำวันเราแล้ว
อืม
นั่นแหละอาจจะหมายความว่าคุณเป็น PTSD และพี่ว่าจุดนั้นบีต้องหาหมอค่ะ วันนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นคำแนะนำพี่หอมกับพี่ลูกกอล์ฟกับพี่เบืออาจจะช่วยได้ว่าลืม move on ไปทำอย่างอื่น แต่ถ้าวันหนึ่งอาการมันไม่หาย
อาการไม่หายอย่างเช่นมันข้ามปีแล้วแล้ววันหนึ่งบีมีแฟนแฟนไม่สามารถจับเนื้อต้องตัวได้อันเนี้ยเข้าข่ายมีโอกาสอาจจะมีโอกาส
แล้วก็ อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนอีกอันนึงที่พี่อาจจะแบบขอฝากน้องบีนิดนึงคือ
อืม
เกิดว่าครั้งหน้ามันเกิดขึ้น คือพี่รู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะไปฟื้นฝอยหาตะเข็บว่าทำไมพอเราโดนเหมือนแบบว่าโดนรู้สึกว่าโดนลวนลามเนี่ยแล้วเรายังอยู่ในห้องนั้น
อืม อืม
แต่พี่รู้สึกว่าถ้าเป็นพี่แนะนำได้นะคะ ครั้งหน้าหากมันเกิดขึ้น พี่ไม่อยากให้อยู่ในห้องกับคนที่มีแนวโน้มจะทำอย่างนั้นเลยอะนะบีนะ
ค่ะ
อืม
มันเป็น feel แบบว่ามันต่างจังหวัดนะคะพี่แล้วแบบคนอื่นคือเราไม่รู้จะบอกเขาแล้วเขาจะเชื่อเราไหมหรือ
อืม เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจสถานการณ์อันนั้นมัน
เนาะแต่ว่าอันนี้คือเรารับฟังนะ
น่าเข้าใจ
แล้วก็อันนี้ก็นั่นแหละนะคำแนะนำของพี่มีประมาณแค่นี้นะบีนะ
เออมีหนึ่งข้อความนะคะเขาบอกเขาก็โดนล่วงละเมิดเหมือนกันเขาบอกว่าให้หาคนที่ positive thinking อ่ะพวกคิดบวกอ่ะอยู่กับคนเหล่านั้น ช่วยได้เขาบอกช่วยเขาได้เยอะเลย
อ่ะส่งต่อพี่เผือกนะครับ
ก็จริงๆบีครับทั้งพี่หอมทั้งพี่ลูกกอล์ฟก็ค่อนข้างครบถ้วนในหลายๆอย่างก็พี่เสริมแล้วกันว่า
ขอบคุณค่ะพี่กอฟ
ด้วยความที่เราโชคดีที่บีโทรมาในรายการแล้วก็รายการของเราก็จะมี feedback ต่างๆนานาเนาะ พี่อยากให้ บีลองหา คอมเมนต์ที่เขาเข้าใจบีที่เขา เคยประสบเหตุการณ์ คล้ายๆกับบี พี่ว่ามีวิธีที่บีจะเข้าไปหาคอมเมนต์นั้น แล้วบีลองติดต่อเขาดู หลายคนพิมพ์คอมเมนต์มาในแบบที่พี่อยากให้คนสองคนมาคุยกันจังเลย
อืม
บางทีมันอาจจะเป็นคนที่โดนมาเหมือนกัน เข้าใจกันและกันมากกว่าคอมเมนต์ที่ตัดสิน
อืม
แล้วก็ พิมพ์คอมเมนต์ใจร้ายใจร้ายมาซึ่งพวกใจร้ายมีอยู่ทุกเคสบี ถ้าบีเข้ามาเห็นคอมเมนต์ที่ใจร้ายจงรู้ว่าทุกเคสมีคอมเมนต์ที่ใจร้ายมาตลอดจงมองหาแต่คอมเมนต์ที่เข้าใจเราแล้วลองติดต่อกันดู ลองคุยกันดูว่าเออเธอโดนมาเหมือนกันใช่เปล่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วอาการที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นยังไงพี่เห็นบางคอมเมนต์บอกว่าบีเดี๋ยวเราไปด้วยกันไปหาหมอด้วยกันอะไรเงี้ยเราจะเริ่มใหม่ด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
พี่โคตรอยากให้มาเจอกันเลยอะอย่างหนึ่งที่บอกได้คือไม่ใช่แค่บีที่โทรเข้ามาในวันนี้ที่ประสบเหตุการณ์แบบนี้มันมีอีกหลายหลายต่อหลายคนที่เจอแล้วก็แชร์เข้ามา ทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook อ่ะโชคดีที่รายการเรามันรวมคนที่เจอปัญหาคล้ายๆกันพอฟังแล้ว มันรู้สึกว่าเราคือฝั่งเดียวกันทีมเดียวกันนะบีลองคุยกับเขาดูอาจจะช่วยได้นะจ๊ะครับ
อืม ให้เวลามันให้เวลามัน
ค่ะโอเคค่ะพี่
ครับแล้วก็คุณผู้ฟังนี่จะบอกว่าจริงเคสของบีอ่ะพี่บอยพี่หอม
อ่า
ครับ
แล้วคุณผู้ฟังทำให้เรานึกถึงเพลงหนึ่งของ Lady Gaga ที่เราเคยฟังเคสเนี้ยอยากให้คุณทุกคนสมมติวันเนี้ยจบรายการเราไปลองฟังเพลงนี้นะฮะบอกชื่อเพลงให้นะฮะชื่อเพลงก็คือ Till It Happens to You แปลเป็นไทยได้ว่าอะไรจนกว่า
จนกว่ามันจะเกิดกับคุณใช่
มันจะเกิดกับคุณ เป็นเพลงที่พูดถึงผู้หญิงเลยที่ถูกล่วงละเมิดอ่ะแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะบอกพวกเขาว่าเฮ้ย
อืม
อืม
มันดีขึ้นเองมันดีขึ้น
อืม
อืมอืมอืม
เองตั้งสติสิคุณจะไม่เป็นไรกาก้าก็เลยแต่งมาเป็นเพลงว่ามาบอกว่าไม่เป็นไรได้ยังไง
อืม อืม
คุณจะเข้าใจได้ยังไงจนกว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ
อืม
อืม
ดังนั้นอันนี้อยากให้ลองฟังดูอาจจะแบบมีความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ
เออ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ยังไงฝากช่วยแชร์หน่อยได้ไหมคะทาง YouTube อะลงใน Facebook หรือในโซเชียลของแบบทุกคนนะคะ
อืม
คนจะได้มาฟังย้อนหลังเยอะๆเคสเนี้ยแล้วมันจะได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่บีที่โทรเข้ามาคืออยากให้มันเป็นอุทาหรณ์จริงๆ
อื ม
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ